ทุกคนคะเวลานี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้หัวหน้านะคะบอกว่า เดี๋ยวเดินทางไปโคราชเลย เดี๋ยวเดินทางไปโคราชเลย นี่ก็คือเดี๋ยวจะเตรียมของนะคะเพราะเราจะไปตั้งวีกันที่โคราชนะคะเราจะมีเฮียแล้วก็มีพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะเจอกันด่านขุนทดเดี๋ยวไป รอดูกันทุกคน ไปขึ้นรถกันครับทุกคน วิเหมือนพม่ามากเลยอ่ะพี่นนท์ เออเออใช่เลยใช่เออเนี่ยแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ ไปนะคะทุกคน go to โคราชค่ะเย้ ตอนนี้นะคะเกิดสถานการณ์นะคะก็คือรถหกล้อมีปัญหาเรื่องเบรกเล็กน้อยนะคะเราจะไปถึงโคราชกันไหมโปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้เฮียพงของเราลงสนามเองนะคะเพื่อทดลองการขับ หกล้อนะคะว่าเบรกใช้งานได้หรือเปล่าหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นตอนนี้ เฮียของเราลงสนามเองนะคะทุกคน ทุกคนถึงแล้วค่ะหมายถึง ถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เกิดเหตุด่วนนะคะก็คือรถหกล้อไม่สามารถไปต่อได้นะคะเพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยมันจะอันตรายมากๆและแล้วเราก็ต้องกลับบ้านนะคะทุกคน เก็บเสื้อผ้ามานอนบ้านตัวเองเหมือนเดิมนะคะ วันต่อมานะคะทุกคนเราก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป ที่โคราชนะคะมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วเราก็ให้ช่างอ่ะมาซ่อมให้เรียบร้อยแล้วแล้วให้ช่างมาซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะหกโมงครึ่งนะคะเมื่อวานออกสี่ทุ่มครึ่งวันนี้เดินทางหกโมงครึ่งนะคะ go to โคราชไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้เราพักกินข้าวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเจอกัน ก่อนที่จะไปเดินทางกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยไปกันต่อ ตอนนี้เราถึงโคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นเวลาเที่ยงคืน
เนื่องจากตอนนั้นมันเสียงดังมากๆเลยขอตัวมาพากย์แทนละกันนะคะมาถึงเนี่ยทุกคนก็รีบทำกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาโชคดีที่ครั้งนี้มีคนมาเพิ่มเลยไม่ได้นานมากฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และขณะนี้นะคะเป็นเวลาตีสองนะคะตีสองหนึ่งนาทีก็ได้ทำการตั้งเวทีวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่อยุธยานะคะ ทุกคน อืม นี่เป็นเวลาตีห้าพอดีเป๊ะนะคะ เราก็ได้ถึงบ้านที่อยุธยาแล้วนะคะ ยังไงก็รอดูการไปลงเวของพวกเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ไหวไหมฮะ ไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่นะ ชาวร็อกเราไปต่อนะฮะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเรานะคะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ